สรรหาไม่รู้ nai phon สวัสดีครับ คลิปนี้ก็มีความน่าสนใจเอาข่าวคราว มาเล่าให้ฟังอีกหนึ่งคลิปนะครับ คนจะรวยห้ามพลาดห้ามพลาดนะครับ คนจะรวยนะครับกองสลากประกาศเลื่อนออกหวย2งวด นะ คนจะรวยห้ามพลาดกองสลากประกาศเลื่อนออกหวย2งวดซ้อนนะครับ งวดไหนบ้าง เดี๋ยวมาฟังรายละเอียดด้วยกันนะครับ ก่อนที่จะ ฟังรายละเอียดฝากกดติดตาม กดไลค์กดแชร์ให้สรรหาไม่รู้ nai phon ด้วยนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับผม คนจะรวยจะซื้อลอตเตอรี่ห้ามพลาด กองสลากประกาศเลื่อนออกหวย2งวดซ้อนนะครับ เมื่อวันที่ 20 พฤศจิกายน 2567 ตามที่มีข้อมูลประกาศเรื่อง เลื่อนออกสลากกินแบ่งรัฐบาล งวดวันที่ 30 ธันวาคม 2567 เป็นวันที่ 2 มกราคม 2568 ทางศูนย์ต่อต้านข่าวปลอม ได้ตรวจสอบข้อเท็จจริงกับสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล กระทรวงการคลัง พบว่าข้อมูลดังกล่าวนั้นเป็นข้อมูลจริงนะแต่ก่อนเขาเรียกว่าเป็นข่าวปลอม fake news นะ ปรากฏว่าผู้สื่อข่าวไปตรวจสอบเป็นข้อมูลจริงเป็นข่าวจริงนะครับ สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลประกาศแจ้ง ปรับเปลี่ยนวันออกรางวัล จากงวดวันที่ 30 ธันวาคม 2567 เปลี่ยนไปเป็นวันที่ 2 มกราคม 2568 เนื่องจากในช่วงดังกล่าว ตรงกับเทศกาลปีใหม่ จึงมีการขยับวันออกรางวัลให้เกิดความเหมาะสมมากขึ้น ส่งผลให้การจำหน่ายสลากงวดดังกล่าว จะมีเวลาซื้อขายมากถึง 17 วัน เพิ่มขึ้น 1 วัน 17 วันเนี่ย ให้เวลาไปหาหวย <laughs> นะครับผม นอกจากนี้ ในการออกรางวัลงวดกลางเดือนมกราคม 2568 ยังได้กำหนดให้ออกรางวัลเป็นวันที่ 17 มกราคม 2568 นะครับ ซึ่งไม่ได้ออกเหมือนปกติ ในวันที่ 16 ของทุกเดือน เนื่องจากในวันที่ 16 มกราคม 2568 นี่ ตรงกับวันครูนะครับ ก็เลยเลื่อนไปออกวันที่ 17 นะครับ ทั้งนี้เพื่อให้ประชาชนได้รับข้อมูลข่าวสารจากสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล กระทรวงการคลังสามารถติดตามได้ที่ www.glo.or.th นะครับผม ก็ไป search ดูได้ใน Google เนี่ยนะครับ จะมีข่าวรายละเอียดนะครับ คลิปนี้นำมาฝากไว้เพียงเท่านี้ขอให้ทุกท่านร่ำรวยทุกคนนะครับ มีเวลาซื้อไป 17 วันนะครับ ขอให้ทุกท่านรวยๆสุขภาพแข็งแรงทุกท่าน พบกันคลิปหน้าขอบคุณทุกการรับชมขอบคุณครับสวัสดีครับ